อั้มพัชราภา เปย์หนักเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนรักเป่าเค้กแล้วมีอึ้ง สมกับได้ตำแหน่งซุปตาร์สาวของเมืองไทยจริงๆสำหรับนางเอกสาวตลอดกาล อั้มพัชราภา เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบจับขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่สนใจไปซะทุกอย่าง ทั้งชีวิตส่วนตัว การงานหรือเรื่องราวของความรัก และก็เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดวัย 42 ปีหมาดๆ ซึ่งปีนี้สาวอั้มก็เปลี่ยนจากปาร์ตี้ฉลอง จึงชวนเพื่อนๆแฟนๆ ไปทำบุญร่วมกันแทน งานนี้เต็มไปด้วยความสุขความทรงจำดีๆ สุขกายสบายใจกันทั่วหน้า ล่าสุดสาวอั้มยังใจดีใจป้ำเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนรักที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่มานานหลายสิบปี โดยนอกจากสาวอั้มจะเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กก้อนโตแล้วยังมาพร้อมแบงค์เทาจำนวนไม่น้อยที่ทยอยดึงออกมาจากเค้กพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า ขอให้ป้ามีความสุขมากๆนะคะ รักป้าป้ามากๆเลยนะ วันนี้คงทำให้ยิ้มได้นะคะ และอยากให้ป้ายิ้มแบบนี้ตลอดไป มีความสุขแข็งแรงและอยู่เป็นโสดแบบนี้ตลอดไป